สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นเมนู เนื้อเปื่อยผัดกะเพรากับพริกจีนะครับ เจ้านี้ ใช้เวลาต่อคิวนานมาก พอดีว่าถูกปากเรานะครับ แล้วก็สอบถามรายละเอียดวิธีการทำกับเขามาอธิบายให้ฟังเกือบครบนะครับ เดี๋ยววันนี้มาลองชิมกันก่อน ส่วนของวิธีการทำและวัสดุอุปกรณ์วัตถุดิบในการทำ เดี๋ยวมารีวิวทำให้ในรอบหน้านะครับ นะครับ พริกเน้นๆนะครับ น้ำเขาร้ายกาจจริงๆครับ ถ้าเป็นสายเนื้อ ขอบอกได้เลยว่า จัดเต็ม สำหรับพ่อบ้านจำเป็นอย่างผม อยู่ในเมืองค่อนข้างจะเร่งรีบนะครับ บางทีก็ทำกับข้าวไม่ทัน ช่วงเย็น ก็ซื้อเขากินก็จะสะดวกอยู่นะครับเนื้อเปื่อยกรุบกรุบกรอบกรอบพอดีนะครับ ไม่เปื่อยจนเกินไป เลยทำให้ความอร่อยรสชาตินั้นพอดีมากครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆบอกได้เลยครับว่าสุดยอดขอตัวกินก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ ไว้เท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิป แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับผม